เซนโซระนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ช่วยจริงๆเนี่ยผมจะไม่เอามาแชร์แต่พอดีว่าหลังจากที่ทำมาตอนนี้หลายเดือนแล้วเนี่ยผมก็ส่งไปให้คนที่นะครับรู้จักเขาลองใช้ดูอะไรเงี้ยนะครับเกือบจะทุกคนไม่ใช่ทุกคนนะแต่เก้าในสิบเลยคุณเก้าในสิบคนนี่ผมบอกได้เลยว่าผมตกใจมากบอกว่าหลับดีหลับสบายหลับสนิทขึ้นนะครับในไอตัวอ่าเซนโซระเนี่ยมันมีสุดยอดอาหารเสริมก่อนนอนเลยนะครับที่จะทำให้หลับโคตรดีเนี่ยไอตัวทาร์ตเชอรี่เนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยมาว่ามีสรรพคุณในการช่วยให้นอนหลับดีที่สุดครับทุกคนทาร์ตเชอรี่คืออะไรฮะเหมือนกับตัวเชอรี่สีแดงอะทาร์ตคือมันเป็นชนิดของมันนะครับทีนี้เนี่ยมันหาได้ยากมันถึงได้แพงและมีกรดอะมิโนทริปโทแฟนซึ่งเป็นสารสำคัญให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยควบคุมการนอนหลับและส่งผลให้คุณภาพการนอนดีขึ้นนะครับและนอนหลับได้ยาวนานขึ้นหรือเรียกได้ว่าเป็นเมลาโทนินธรรมชาตินั่นเอง antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระประโยชน์ของมันคือมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอักเสบน้อยลงต่อต้านมะเร็งต่อต้านเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียทุกอย่างที่ทำร้ายร่างกายเราเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยถ้าทำให้ inflammation หรือการอักเสบในร่างกายมันลดลงได้เนี่ยมันคือข้อดีเพราะอนุมูลอิสระหรือ free radical เนี่ยมันทำร้ายเซลล์ antioxidant capacity เนี่ยของตัวทาร์ตเชอรี่เนี่ยนะครับมันสูงขนาดไหนทุกคนดูดิ นู่นมันไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะทุกคน ถ้าอันนี้อันนี้คือถ้าเกิดเป็นน้ำออกมาเลยนะแต่ถ้าสกัดเนี่ยมันก็ใช่มันยังสูงที่สุดอยู่มันเหลือประมาณ เจ็ดพัน ในอาหารเสริมอย่างเซนโซราเป็นแบบสกัดเพราะเราไม่ได้เอามานั่งดื่มกันอยู่แล้วนะครับแต่ต่อให้มันสกัดมันก็ยังสูงสุดกว่าพรุนบลูเบอร์รี่ที่ว่าเจ๋งแล้วที่เป็น superfood แล้ว มากกว่าแบล็คเบอร์รี่ประมาณสามเท่าสตรอเบอรี่ประมาณไม่รู้กี่เท่าแล้วเนี่ยนะห้า เจ็ดจะสิบเท่าแล้วมั้งครับเนี่ยมากกว่าราสเบอร์รี่นี่เป็นสิบเท่าละพลัมสิบเท่ามากกว่าส้มนี่น่าจะถ้ากี่เท่านะผมคำนวณไม่ถูกแล้วยี่สิบเท่านะเนี่ยองุ่นแดงแล้วก็แม้แต่ black cherry ที่ดูเหมือนตระกูลเดียวกันก็สู้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากไปหาดูนะฮะถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีหลับดีเนี่ยทาร์ตเชอรี่เนี่ยช่วยได้มหาศาลในตัวเซนโทราเนี่ยนะครับมันไม่มีผลข้างเคียงมันเพิ่มคุณภาพการนอนให้หลับสนิทตลอดคืนเพราะว่ามันไม่ใช่ยาปลอดภัยมีประสิทธิภาพทำให้สดชื่นตื่นมาสดใสกับเช้าวันใหม่นะครับ